สวัสดีครับช่างลินครับผมวันนี้เอารถตัดหญ้าเครื่องดีเซลมาส่งให้ลูกค้าที่อำเภอบ่อไร่นะครับ จังหวัดตราดนะครับ ตอนนี้กำลังทดสอบตัดอยู่ครับ เนี่ย เป็นเครื่องยันม่านะครับดีเซลสองสูบสิบแปดแรงนะครับ ไปครับสบายๆเลยนะครับ ช่วยงานได้เยอะครับคันนี้ค่อนข้าง limited นะฮะหายากนะครับ ตั้งแต่ขายมาก็เพิ่งเจอมาแค่สามคันนะครับ นะฝาข้างนะครับเวลาถ้าเราไม่ได้อยู่ใกล้ๆใครหรือว่าไม่ได้อยู่ใกล้บ้านนะครับ เราสามารถเปิดได้นะครับ เพื่อให้หญ้าเขาคายออก อ่าจะได้ไม่อั้นเครื่องนะครับ อันนี้เป็นการตัดครั้งแรกของลูกค้าเลยนะครับ หนูระวังหินนะลูกระวังหินโดนนะ ไปแล้วครับ ลูกค้าไปแล้ว ส่วนลูกค้าอยู่เป็นที่เนินเขานะครับ ตอนนี้เราก็ตัดอยู่บนที่เนินเขานะ เนี่ย เอียงเอียงชันๆยังไงมันก็ตัดได้หมดนะครับ ตัวรถค่อนข้างเตี้ยครับ น้ำหนักศูนย์ถ่วงอยู่ที่อ่าด้านล่างฮะทำให้การพลิกคว่ำเนี่ยมีโอกาสยากมากครับ ท่านใดสนใจนะครับ รถตัดหญ้ารุ่นอื่นๆ เราก็ยังมีให้เลือกอีกมากมายนะครับ ตอนนี้ผมก็ทยอยเติม รถเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผม ไปถึงร้านแล้วผมอัปเดตให้ดูอีกทีนึงฮะ เดินนิ่งๆเลยครับ ดีเซลยันมาสองสูบสิบแปดแรง ได้ไหมพี่ โอเค
เรียนดีนะ
ได้ไหมเรียบเลยนะ เรียบเลย ถ้าถ้าเป็นคันนู้นไม่ขาดใช่ไหมพี่ ไป ไปเลย ครับผม